วันนี้เราได้ไส้ปลาทูมานะครับหนึ่งถังใหญ่ๆเลยนะฮะ
นะครับ
มี เอฟ ซี บอกว่าเหงือกมันนั่นแหละคือทีเด็ดเอาเหงือกมาสับๆๆแล้วอ่อยทิ้งไว้ก่อน
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ปลาตอด
โอ้ยมันนี่ตึงๆมาแล้วมาแล้ว
ช้อน
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
นี่วันนี้เราได้ไส้ปลาทูมานะครับหนึ่งถังใหญ่ๆเลยนะฮะ
นะครับ
นี่ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราพยายามใช้ไส้ปลาทูตกปลานะครับแล้วก็ตอนนั้นเราใช้ไม่เป็น
ใช
ใช่
เราร้อยไป่ทั้งเหงือกเลยใช่ไหม มี เอฟ ซี บอกว่าเหงือกมันนั่นแหละคือทีเด็ดเอาเหงือกมาสับๆๆแล้วอ่อยทิ้งไว้ก่อน
ใช่
แล้วเอาไอ้ตรงอะไรนะตับหรืออะไรอะ
ตับพวกไส้มันอะ
ใช่มัน
ที่มันเหลือนั่นน่ะเอามาเกี่ยว ไอ้ตรงเหงือกนั่นน่ะมันจะมีเลือดพอสับๆๆแล้วอ่อยไปเนี่ยปลามันจะเข้าแล้วพอมันได้กลิ่นเลือดกินอะไรพอมันมาเจอตับมันก็จะกิน
ค่ะ
เราเอาเหงือกนะครับมาสับๆๆแล้วก็สาดไปเรียบร้อยตอนนี้เข้าเต็มเลยครับ
ปลาเล็ก
ปลาเล็ก
ใช่ปลาเล็ก
ปลาซิวเหรอ
แทนที่จะปูว่าปลาช่อนน่ะเหรอ <laughs> เนี่ยครับปลาซิวนะฮะ เต็มเลยเมื่อกี้ก็นับดูประมาณสองวันแล้วยังนับไม่เสร็จเลย เฮ้ย
น้ำไม่ท่วนนะพี่
ตกปลาดีกว่า
นะ ชอบค่อนข้างมีกลิ่นรุนแรง
ศพอะไรศพปลาทู นี่ วันนี้เราใช้เบ็ดเบอร์อะไรนะ บุญ เบอร์สิบสองนะใช้จินดามณีเบอร์สิบสองนะครับ ไม่ได้ใส่ตะกั่วนะฮะแบบ สายเปล่าๆเลย
คือตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นตรงเงือกมัน
อือฮึ
และอันเนี้ยคืออยู่ข้างในไงไส้มันไง
อือฮึ
ไส้มันเนี่ย
อืม เราจะเอาตรงไหนตก
แล้วส่วนนี้โตค่ะ
อ่าดึงออกมา
อืมกลิ่นคาวมาก
อืม เผลอๆเนี่ยถ้ามีแบบปลาอะไรดีปลาสวายอย่างเงี้ยเนาะอาจจะกินไหม แต่ไม่รู้ว่าในบ่อนี้จะมีปลาสวายหรือเปล่านะครับ แต่เราเห็นปลาใหญ่ๆมันเคยขึ้นนะฮะอันนี้คือบ่อที่เคยบอกว่าน้ำท่วมแล้วก็ปลามาตกแอ่งนะครับ ติดกับคลองติดกับนาติดกับบ่อเขานะฮะ ก็มีปลาหลากหลายสายพันธุ์ เดี๋ยวลองดูครับวันนี้จะได้ปลาอะไรบ้าง
อืม
แจ๋ว เปิดหน้าลอกเลย
แป๊บนึงดูเบรกก่อน
เหยื่อสดไม่พอครับวันนี้เอากระดี่มาตีด้วย ปกติมาหมายนี้นี่ใช้กระดี่ไม่เคยพลาดครับ เดี๋ยวลองดูอันไหนจะได้เหมือนกัน แต่คนที่เขาตกเหยื่อสดจริงๆอ่ะสโลแกนเขาเนี่ย คือเหยื่อสดไม่อดตายเลยนะ คือคนที่เขาตกเป็นเขาก็คือตกง่ายมากอ่ะ
แต่เราไม่ค่อยเป็นไง
เราไม่ไม่ค่อยได้ตกไง ส่วนตัวมีแน่นอนครับที่นี่
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ปลาตอด เฮ้ยปลา
เออ
ปลาอะไรไม่รู้อะ
ยังอยู่ปะล่ะ
อยู่อะ
ไปอยู่วัดเลย ฟับเฮ้ยย้อนจริงย้อนจริงย้อนไปซ้ายเร็วๆเออนี่ไงปลาบู
ปลาบู
อือ สุดยอด
ว่าแล้วตรงนี้มีตัวตอนนั้นก็ตีกระดิ่งได้ปลาบู
โอ้ย โอ้โหจะตกปลาช่อนครับนี่ครับ
ไม่นี่ได้ปลาบูก็ตลอดเลยนะ
นี่ตัวที่สามเนาะที่เคยได้อ่ะแล้วเหลี่ยมนี้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
นี่ เหยื่อสดไม่อดตายจริงครับสำเร็จกินลึกไหม
นี่อยากตีขอบตรงนี้
ถึงว่าหมิวบอกว่าเฮ้ยสายมันย้อนแต่มันไม่มีฟอง
ใช่เรื่องเกหนูบอกไม่มีฟอง
อืม นี่ นี่ดูรูปร่างหน้าตาครับเอาเรื่องเลยนะถ้าตัวมันจะใหญ่นี่น่ากลัวเหมือนกันนะปลาชนิดเนี้ยฟันมันคมมากอ่ะ แปรงฟันบ้างนะ ใส่กระชังไว้ สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่งอีกแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ เฮ้ยวิ่งอีกแล้ว
มีฟองปะ
นั่นไงคายขึ้นมาใช่ป่ะ
ไหน อยู่
ย้อนไปซ้ายย้อนไปซ้าย
ไม่วิ่งเลยอะ
ย้อนมาซ้าย อยู่ โอ้ยมันนี่ตึงตึงมาแล้ว
ช้อน
มาแล้ว สายสดไม่เอาตายได้ผลครับ
อุ้ยใครอะไรออกมาไม่ไม่รู้
ที เอฟ ซี แนะนำมานี่โคตรใจ
โอ้โห ใหญ่จริง
อุ้ย
เมื่อกี้คายอะไรออกมาไม่รู้ก็เดินออกไปเลยอะ
ขายไอ้นี่เปล่าที่เราอ่อยอะ
เหมือนลูกปลาเลยอะ
ลูกปลาเหรอ
เออดูเห็นเหมือนเป็นลูกปลาเลย
โอ้ยเป็นโลไหมเนี่ย เกือบไหมเนี่ย
สม สมบูรณ์เลยอะดูดิ
โอ้โหน้ำหนักเท่าไหร่มิวคิดว่า
น่าจะเกือบเกือบโลอะ
เนาะ เก้าขีดได้ไหม
ได้
อืม สุดยอด
ตึงมาก
มันไหม
มันจริง
เวลาแบบได้อย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห
โอ้ดูดิ สุด
นี่ไม้แรกเองนะ
ใช่ค่ะไม้แรกทั้งคู่เลยนะทั้งสองคันเลย
เออ
ตีทิ้งไว้
โอ้โหหมิวลงสองคันครับโดนสองตัวเลยไหนกินลึกไหมเนี่ย
เลือดอาบเลย พี่ปลาเข้าลึกมากเนี่ยเยี่ยอยู่ประมาณตรงเนี้ย
มันอร่อยไงกินไม่ระแวงเลยกลืนไปเลยอ่ะ
ทำไงอ่ะ นี่ค่ะชุดเดียวทั่วไทยตีสดเหยื่อปลอมช่อนชะโดครบ เปื้อนเลือดเปื้อนอะไรบ้าง
ลอกทศกัณฐ์คันยักษ์ทองครับ คุ้มเลย นี่ถ้าลอกกับคันพูดได้คงแบบว่าพักบ้างนะพักได้พักนะมิว
สงสารเถอะ
เฮ้ยพี่ตั้ม
เอาไม่เรียกละบุญ
ปลามันลากไปผมไม่รู้นึกว่าอะไร
โอ้โหแล้วเก็บวัดมั่วๆติดเฉยเลยมันคือปลาอะไร เฮ้ย
ไปช้อน
โอ้ย ยกขึ้นมายกเลยยกเลยเร็ว ยกเลย
ติด
ยกเออสุดยอด งงเลย
เรียกเอ้ยสายมันไปซ้ายได้ไง
มามาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตีออกกลางแต่สายไปซ้ายจะหลุดเลย
สายสดไม่อดตายจริงครับ
ไม่อดตายแล้ว
โอ้โห ไม่ธรรมดานะเหยื่อเนี่ยถ้าใช้เป็นนะ
ใช่ ถ้ามันเจอมันเอาเลยอะพี่
ใช่กินไม่ระแวงกิน
มันไม่ระแวงอะไรเลยอะ
กินแล้วไม่แบบไม่ไม่คายเหมือนแบบเหยื่อเหยื่อยางอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ใคร ใช่ คือกินแล้วคือไปเลย
เฮ้ยงูอยู่ข้างหลังอ่ะ หลอกเล่น
ตกใจเลย
เด้งอีกแล้วเนี่ยเด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมปลายังไม่ทันปลดเลยตัวเนี้ย โอ้ไม่วิ่งนะครับแต่เดินนะครับ
ย้อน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 
ย้อนด้วยย้อนด้วยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง นั่นไง
ย้อนไง
บุญคันนี้คันนี้บุญบุญบุญคันนี้ยังไม่ได้ปลดปลาปลดปลาเร็ว
อ๋อ จะกินพร้อมกันหมดเลยนี่จะทำยังไงเนี่ย
พี่หมิวไม่อยู่นะครับพอดีติดสายนะครับมีผู้ชายโทรมา
ใช่ โทรนัดแล้วจองแล้ว
<laughs> จองไปไหนอะ
กินข้าว
โอ้โห ดินเหนียวเหรอ
ดินเนอร์
อ๋อ โอ้โหไปไปทางซ้ายครับจัดจัดอืมอู้ย้อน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 เข้าฝั่งย้อนเข้าฝั่งนี่
เอานะ โหมันเด็ดจริงๆ
โคตรมันเลย
กินเนี่ยไม่มีทางหลุดเลยอะ
เออไม่คายไม่อะไรเลยเนาะ
โดนทุกตัว
วัดปั๊บเออติดหมดเลยอ่ะกินสี่วัดติดสี่เลยครับ เป็นไง อร่อยไหม เฮ้ กินอะไรอ่ะน้ำแข็งใส <laughs> เฮ้ตอนนี้ตีเสมอแล้วนะบุญสองแต้มมานะ
แข้งเหรอ
<laughs> เอ็มาทางซ้ายน่ะ นี่ไงนี่ไง <laughs> ตัวติดเดียว <laughs> มัวแต่เล่นเกมไม่ได้ดูเลย
โอ้โหตับเลยอ่ะ
ปลาเหรอ
ผมอะ ดูนี่พี่อ้วนจริงดูปลา
เอออ้วนจริงแหละ เพิ่งกินมาด้วยนี่ หมายถึงปลาเพิ่งกินไส้ปลาทูมาไง มาเดี๋ยวลองเอาเหยื่อที่เหลือนะครับลองเอาไปอ่อยในหมายอื่นดูบ้างนะครับแล้วเดี๋ยว ไม่แน่พรุ่งนี้ ถ้าปลาเข้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองหาผลงานดูแต่วันนี้พอมีผลงานครับนู่นเลยเต็มเลย สรุปผลกัน นี่ครับ เอฟ ซี ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงได้เนาะ
ค่ะ
ผมไม่น่าเชื่อ
ไม่อดตายจริง
เหยื่อสดไม่อดตาย
แป๊บเดียวอะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เอฟ ซี ขอให้มันเจอเหยื่อเหอะ
ๆใช่
วันนี้นี่คือแทบจะไม่ไม่พลาดเลยแต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าสายเดินสายกระตุกคันกระตุกแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นปลาเล็ก
ค่ะ ปลาเล็ก
ปลาเล็กพวก
ใช่
แต่แต่ถ้าเป็นพวกปลาช่อนอะไรเงี้ยมันกินไม่คายเลยอ่ะ
ปลานิล มันเอาเลยอ่ะ
อืมนะก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสหรืออยากจะให้เราทำคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจัดให้วันตอนนี้เริ่มติดใจเลยครับ
สนุก
มือเหม็นหน่อยแต่อร่อยแน่นอน
ใช่
<laughs> โอเคครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
สุดยอด